ยายลองป้าถอนค่ะ อะไรล่ะนาง มันเบอรี่ มันเบอรี่
กินหมดหรือยังเมื่อเช้านี่
เขาเก็บมาลองกินดูค่ะ
ลองชิมดู
อ้าปากกว้างๆ แล้วคือมี
อ้าปากกว้างๆ
เมื่ออื่นเอามาขายเลยค่ะพรุ่งนี้ขาย
โอ้ทาปากด้วย ดู เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห นี่ครับ พรีเซนเตอร์มันเบอรี่ของแท้ครับ โอ้สวย เดี๋ยวแล้วนิ่งๆ ผมซูมที่ปาก สุดยอดเลยครับ
อะไรก็สวยนะยาย
ครับ โอ้ นี่แหละครับ ป้าจำลองกินอะไรก็สวย ทำอะไรก็สวย คุณยายว่า ใช้มันเบอรี่ทาปากด้วยครับ
เดี๋ยวลองดูป้าถอนทีนี้ เอาป้าถอนขา
ลูกอะไร
มันเบอรี่
โอ้ย หมากมอน
มันเบอรี่
โอ้ย นั่นน่ะละขอยกับ
อะไรครับ
ภาษาอังกฤษเนาะ
เอาถุงใส่อะไรครับ ชิมได้ครับ หยิบเลยครับ มีถุงเอาถุงมาใส่เลยครับ
ใส่ทำไม
กินไม่เป็น
โอ้ยกินเลยหวาน
บำรุงผิวพรรณครับ อร่อย
แก้โรคอัลไซเมอร์
สีแดงมันจะเปรี้ยวครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะหวานครับ ถ้าสีแดงจะออกเปรี้ยว
ให้ชิมค่ะ ชิมนะคะ
หมากมอน
มันเบอรี่ครับ
เอิ้นมันเบอรี่ขอยกระสันหัวตึ๊บเลย
<laughs> มัลเบอรี่
มัลเบอรี่อีสาน
ครับ
กินไม่เป็น สตรอเบอรี่อีสาน อร่อย เอาหวานหวานหวาน
บักมอน บักมอน บักมอน
เอาไปกินที่ไหน นอนที่ไหน